สมาคมส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานประเทศไทย มุ่งมั่นที่จะสนับสนุนและส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการต่างๆของไทย สามารถปรับเปลี่ยนและยกระดับวัฒนธรรมองค์กรไปสู่วัฒนธรรมความปลอดภัย เชิงป้องกันด้วยยุทธศาสตร์ Vision Zero กลยุทธ์ที่สร้างวิสัยทัศน์ไปสู่การปราศจากการสูญเสียจากอุบัติเหตุ และการเจ็บป่วยในการทำงาน โดยการใช้กฎทอง เจ็ด ประการ เป็นแนวการปฏิบัติสำหรับผู้ที่เป็นนายจ้างและผู้บริหาร เพื่อให้บรรลุอุบัติเหตุเป็นศูนย์ และสุขภาพอนามัยในการทำงานที่ดี ประการที่หนึ่ง มีความเป็นผู้นำ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของท่าน ประการที่สอง ชี้บ่งอันตราย ควบคุมความเสี่ยง ประการที่สาม กำหนดเป้าหมาย พัฒนาแผนงานโปรแกรมต่างๆ ประการที่สี่ ทำให้แน่ใจว่าได้มีการจัดทำระบบด้านความปลอดภัยและสุขภาพอนามัย จัดการองค์กรให้ดี ประการที่ห้า ทำให้แน่ใจว่าเครื่องจักรอุปกรณ์และสถานที่ทำงาน มีความปลอดภัยและไม่มีผลกระทบด้านสุขภาพอนามัย ประการที่หก ปรับปรุงคุณสมบัติของบุคลากร พัฒนาความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่องทุกระดับ ประการที่เจ็ด ลงทุนในด้านบุคลากร สร้างแรงจูงใจโดยการให้เข้ามีส่วนร่วม การนำกลยุทธ์เชิงป้องกันของวิสัยทัศน์สู่ความเป็นศูนย์ไปปฏิบัตินั้น เป็นงานใหญ่อย่างยิ่งที่จำเป็นต้องมีการทุ่มเท เสียสละและการมีส่วนร่วมของคนในหลายภาคส่วน สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือว่าการมีนายจ้างและผู้บริหารระดับสูงที่ทุ่มเทเสียสละ ผู้บริหารจัดการที่มีแรงจูงใจ และลูกจ้างที่มีความระมัดระวังเอาใจใส่ จะเป็นตัวกำหนดถึงความสำเร็จ หรือความไม่สำเร็จของการนำกลยุทธ์วิสัยทัศน์สู่ความเป็นศูนย์นี้ไปปฏิบัติ